สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ เปิดภาพนางเอกดังสวยสดใสขึ้นมาก เอวคอดกิ่วตำนาน 21 นิ้ว ชีวิตตอนนี้ของนางเอก 100 ล้านไอซ์ปรีชยาพงษ์ธนานิกรกลับมาสดใสน่าอยู่อีกครั้ง มีความสุขทุกวันยิ้มได้แบบไม่ฝืน เป็นตัวของตัวเองรักตัวเองมากยิ่งขึ้นหลังเจอเรื่องราวดราม่าสารพัด ล่าสุดไอซ์ปรีชยาได้อัปเดตชีวิตไปเที่ยวพักผ่อนที่เชียงใหม่ พร้อมอัปเดตภาพสวยๆกับแคปชั่นว่า ให้มันเป็นไปตามนั้นค่ะ นอกจากความสวยสีหน้าสดใสแล้วหลายคนต่างโฟกัสที่เอวเล็กคอดกิ่วของเธอหุ่นดีมาก ซึ่งครั้งหนึ่งไอซ์เคยออกมาเปิดเผยสัดส่วนตัวเองผ่านไอจีว่า 31 21 34 สูง 168 น้ำหนัก 41 พอแล้วมาเพื่อนน้ำหนักเท่าปอ 0.6 เลยอาแกเอว 21 เอา 20 เลยไหมเพื่อนถอดไส้แปบ